วิธีทำให้แฟนเก่ามาขอคืนดีเราเอง โดยที่เราไม่ต้องวิ่งไล่ตามหรือตามตื้อตามง้อตามขอตามขายใดๆทั้งสิ้น จงทำให้เขาเนี่ยคิดถึงเราตลอดเวลา คุณเคยสงสัยหรือไม่นะครับว่าทำไมบางคนถึงอาลัยอาวรณ์แฟนเก่าตลอดเวลานะครับ นั่นเป็นเพราะสมอง คิดว่าแฟนเก่าเนี่ยนะครับคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเรานะครับ เวลาใครเอาอะไรอาวรณ์แฟนเก่าก็จะเข้าใจ moment นี้ดีว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเรานะครับ และดูเหมือนกับว่าแฟนเก่าเนี่ยนะครับเขาจะทิ้งเราไปจริงๆนะ คือเราจะต้องเลิกกับแฟนเก่าจริงๆนะนะครับ มันจะยิ่งทำให้เราเนี่ยอยากเข้าไปส่องแฟนเก่ามากขึ้น ไปตามติดชีวิตของเขามากขึ้น อาลัยอาวรณ์เขามากขึ้นครับ เป็นเพราะอะไรครับ เป็นเพราะสมองของเราเนี่ยรู้สึกว่าเราคิดถึงเขาตลอดเวลา และสาเหตุอะไรที่ทำให้เราเกิดความคิดแบบนั้นขึ้นมานะครับ เป็นเพราะแฟนเก่าเขาไม่ง้อเรา และในทางกลับกันผลสำรวจยังพบว่า เราเนี่ยกลับเห็นว่าชีวิตของแฟนเก่ามันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น หรือมีความสุขมากขึ้นกว่าเรา จะยิ่งทำให้เราอยากได้แฟนเก่ากลับมามากขึ้น ฉะนั้นครับคุณจงยิ้มและไล่ล่าความสุขของตัวเองนะครับ แทนการวิ่งไล่ตามเขา สมองของแฟนคุณเนี่ยจะคิดว่าเราคือคนที่ดีที่สุด และดูเหมือนกับว่าเขาจะเสียเราไปจริงๆ เพราะอะไรครับ เพราะเราไม่ได้ง้อเขา แต่ว่าเราใช้วิธีการคือไล่ล่าความสุขของตัวเองครับนะครับ มันยิ่งทำให้คุณมีเสน่ห์มากขึ้นครับ
ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรัก ราคาเต็มของคอร์สนี้เนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งแอดมินได้ที่ ไลน์ แอดได้เลยครับ